สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะพาทุกท่านทุกคนมาชมฟืมลายลีลาวดีเด้อค่ะงามๆค่ะ ลายลีลาวดีด่างนี่ก็เป็นของลูกค้าเพิ่นสั่งเด้อค่ะเสร็จพร้อมส่งแล้วค่ะ ลายลีลาวดีด่างนี่ยี่สิบห้าลบยาวร้อยสองเซนค่ะลายเขาก็จะงามสวยชัดใหญ่ดีค่ะสำหรับลายลีลาวดีเด้อค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจลายลีลาวดีหรือลายอื่นๆเด้อค่ะสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้เด้อค่ะ สำหรับฟืมลายลีลาวดีก็รับทำตามสั่งเด้อค่ะถ้ามีฟืมเก่าอยากส่งมาเก็บลายลีลาวดีก็ได้เด้อค่ะหรืออยากสั่งใหม่คือด่างนี่ของลูกค้าเพิ่นสั่งนี่ก็ได้ค่ะลายลีลาวดีจ้างามๆค่ะ